ไอ้ที่นี่ฆ่าตัวตาย
เฮ้ยกูโดนเฮ้ย
โอ้ยเหี้ยเลย
เฮ้ย
กู
ยอด
เอาโลกเหี้ยเลย
ปิดตกกระลาไปแล้วกูมาปิดตกกระลาไปแล้วทุกคนงั้นเดี๋ยวกูไปดูไซส์ให้
กูโดนอะไรอ่ะ
อ่าเฮ้ยหน้ามึงออกสโมกไปเจอเลยทุกคนไปนี่ไงเหี้ยอะไรวะเนี่ยมั่วเฉยเลย
แล้วสมมติอะไรเนี่ย
เข้าไปเลย
อุ้ยแล้วกูชักกระสุนอยู่ไอ้เหี้ยนี่
นี่ปืนอะไร
คิวจอยกระดาษคิวจอยกระดาษไม่มันอาจจะไปด้านซ้ายละ ดูซ้ายเลยพวกมึงดูซ้ายเลย
ก็อยู่จอติ
ออฟสโลได้ไหม อุ้ย เอ้ยซ้ายซ้ายเข้าซ้ายเข้า
ไปแล้ว วิ่งออกไม่ทัน
<laughs> แย่ละ
โอ้ เฮ้ย
ทะลุสองหัวไง
เอเลยว่าไอ้เหี้ย
ตัวเดียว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 เอ็ดก็เฮียแล้วสี่คิว เลด
พี่จอยไงนี่ไง
โอ้ยเอ็ดเหรอ แฮกแฮก